สวัสดีครับ แอดเคนกะขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ วันที่2เดือน7นะครับ 2565 นะครับแอดเคนเคนกะได้ นำแนวทาง4ฮานอยนะครับ4ฮานอย มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับ อันนี้จะเป็น ชุด รวม4ฮานอยนะครับ เป็น เจาะ4ฮานอยนะครับก็ ชุดนี้สามารถใส่ได้ทั้ง4ฮานอยนะครับ ก็แอดเคนเคน คำนวณสูตรนี้ออกมาได้ครับตัวเด่นก็ คือ6นะครับ สายวิ่งสายรูดก็ จัดได้ครับ6ครับ แต่สูตรของแอดเคนนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ ถ้า นี้จาก6ก็จะเป็น9ทันทีนะครับ และก็แอดเคนก็ขอแนะนำนะครับ สำหรับสายรูด นะครับเบิ้ลนะครับแอดเคนเคนแนะนำเลขเบิ้ลเลขคู่เลขตองนะครับ มื้อนี้นะครับ น่าจะมา ย่างหน่อยกัน1รอบนะครับ หรือว่าอาจจะหลายก็นั่นก็ได้ครับ กะมา ฟัง ชุด2ตัวนะครับ เจาะ2ตัวนะครับ จะมี67นะครับ67แล้วก็68นะครับ แล้วก็26นะครับ67 68 26นะครับอันนี้ชุด สำหรับเจาะ4ฮานอยนะครับ ส่วน ชุดเจาะ3ตัวนะครับ แอดเคนเคนนะครับแอดเคน ว่างให้2ชุดกันแล้วกันนะครับชุด3ตัวนะครับ ก็จะมี526นะครับ526นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ876นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ